ครูบาบิณฑบาตได้ถั่วแผ่น ไม่คับแค้นแสนยินดี มีสุขสันต์ ถั่วแผ่นดีมีคุณค่า น่ากินกัน มาแบ่งปันน้ำใจมากไมตรี ครูบาฉันถั่วแผ่นได้แก่นสาร จิตเบิกบานหรรษา อย่านายหนี มีสติปัญญาบารมี อย่ารอรีกินถั่วแผ่น หนักแน่นเอ่ย ขออนุโมทนา สาธุ สาธุ